ครับ วันนี้มาทานครับลงช่องยูทูบกัน จัดครับ เจมือกองครับมือกองฟันน้ำนมครับ มือกองครับเมาแน่แต่ว่ากระซั่วลอยเนี่ย มือกองหน่อยใจเย็น อันนี้พวกการที่แก้วครับเครื่องแก้วมือกอง มาตรฐาน เออ
เอาไอ้เผาไปใส่หรอ
มีการมีงานหาได้ครับ ทีมงานเนี่ยอันนั้นมันสตาร์ โอเคอันนั้นมันครับเนี่ยเสียเสียงครับเสียเสียง
ครับอันนั้นมันสตาร์ครับ ฝากติดตามนะครับเด้อ
เสียเสียงอันนั้นมันสตาร์มาตรฐาน
เฮ้ยแก้วเรา
ซ่อมครับเหรียญมวนบายอง Channel
วันเอาแก้วอีกไหม แก้วเดียวรอบวงอยู่
มาตรฐาน มาตรฐานอีหยังน่ะเพียงเพียงเพียงอีหยังน่ะ ยาน มีการมีงานติดต่ออาจารย์เนาะมาอาจารย์เป็นอาจารย์ดนตรีครับป้าเนาะอันนี้คู่แขกครับคู่แขกป้าเพียง ลูกกินข้าวไปกินข้างนอก เอาลูกกินข้าวกันครับ ลูกอาจารย์อ่อนลูกอาจารย์อ่อนครับ อันนี้อันนี้ลูกอาจารย์อ่อน
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัน จอน มาตรฐานครับ เมื่อกวางอาชีพครับ มาตรฐานอาจารย์ มาตรฐานอาจารย์ ซ่อมครับซ่อม มาตรฐานครับ ของแท้ครับ ของแท้ครับอาจารย์อ่อน สุดยอดอาจารย์แน่นอน เมาบ่อาจารย์ ฮะ เมาบ่ ตำแหน่ง เมาดีเมาบ่
แค่เสียการทรงตัวและหัวใจ
เมาหน่อยๆอาจารย์นอนเมาอาจารย์นอนน้ำมันนะ อาจารย์หยุดหยุด เดี๋ยวอาจารย์
เดี๋ยวนะครับเด้อ เติมเติมเติมน้ำมันให้มือกลองแน่ครับเติมน้ำมันอย่างนิดนึงครับ
จัดไป จัดไปแบน จัดแบนมาครับ
มีแต่ผู้สาวหน้ารถแห่ครับผม มวนมวนน้ำกันครับมื้อนี้
เดี๋ยวอาจารย์นอนดึงแบนนอนอาจารย์ดึงแบนนอน มาตรฐานมาตรฐานมือกองอาชีพครับ ติดต่อได้ครับศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สองสามสองห้าศูนย์เจ็ดมาประกันค่าทุกให้
ผู้สาว
ลำ มาดึง
เจ้าที่ได้
ฮะไหนยัง
พี่
เอา แม่เมื่อกี้มาดูเลยนี่ โอ้ยแม่กี้ผ่านหน้ากล้องหาเที่ยเลย มา
ไปบอกเมียมึงควรจะบอกเมียมึง
พอพอพอ ตาน้องอยู่หน้าเวที อ้ายเหนียวจำจำบ่มีอายหมอลำคนนี้ โสดนานไปน้ำ
ว่าแน่นอนเว้ย แน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัพแอมอยู่
เอาอีกมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปจบเลย มานั้นครับเดี๋ยวอ่อน บอกดิ
แน่นอน แน่นอนแน่นอน
สุด สุดยอดดัน สุดจวดสุดไปเอาไปเอาไป เอาไป เมาอย่าเมา สุด ห้ามเมา ยาวไปยาวไปหามเมาอาจารย์ยาวลงเร็ว หยุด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  ไม่ว่าว่า อาจารย์เจ็บ เย้อาจารย์ อ่า ได้ ได้หนึ่ง พี่แจ๊คครับ มีการมีงานจ้างเลยนะครับมาตรฐานปลาเฟี้ยงอยศิลป์
เป็นคู่ทุกวันใช่เจ้าลืมคำมันจากกันเหมือนกัน
ทีมงานหยองก้อยเสียก Channel ครับมาตรฐาน จวด
เป็นเจ้าขออยู่หรือว่ามีมาสู่หาส่งมองหา ที่พ่อแม่ดอกกระถินที่เคยดม
ครับ
มีไอของ นา เพื่อนจะกลายเป็นปี แสนทวีคิดถึงเอว เกี่ยวข้าวกับน้องนางต้องต่อมา
น้องค่อยเสียครับ
พี่ตรอมตรมนอนคืนใจคมเหมือนดังคนงอย เยียวยาไปนานทรมานเมื่อรักลอยลอย เห็นใจคนคอยกลุ่มไม่คอยรักเอ้ย ใจของเจ้าเอามีคนเขานั่งขอความอยู่อายบ่ท่านรับรู้ใจยังไปเจ้าไปเฝ้าบ้านคนเดียวแถวเที่ยว
ใช่พักไทยเลยล่ะ
น้ำหาหนอสายตามองคนเอา
สายจวด สายจวดครับทีมงานหยองก้อยเสียก
จอดอย่างเดียวครับ
โอเคครับ
เติมน้ำมันครับเติมน้ำมัน
มีการงานโทษครับศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สองสามสองเจ็ดโทรมาครับไปได้ทุกงานมาตรฐาน โอเคครับ อี พี นี้ขอลาไปครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับพี่น้องบ้านเฮามาตรฐานโอเคครับสวัสดีครับ จากนั้นจวดโซโล่เด้อ เดินครับโซโล่ หยุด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  มาทาน ทำงานเมื่อครับ ของแน่เมื่อก่อน มาทานมาทานครับเนี่ยชั่ว มาทานครับ พอบางทีที่เด็ดบ้านเฮา สุดยอด จัดเฝ้าที่มาทาน มีการงานติดต่อได้ครับศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สองสามหนึ่งห้าศูนย์เจ็ด ทีมงานครับปลาเฟี้ยงอญอศิลป์สายเมา รับงานนะครับ มาตรฐาน ทีมงานสล็อกเศร้า อันนี้อนามัยตาเศร้า ตีสดครับ โอเคครับอีพีนี้ขอลาไปครับไว้วันหน้าว่ากันใหม่เดี๋ยวมาย้องโลกกันมากันมวน ไอ้มากกัดติดต่อได้ครับ ตีให้ได้กองมาตรฐาน ลำซิ่งลำยาวลำเพื่อนลำหยังในเบิดทุกอย่างสเต็งเพื่อชีวิต อาจารย์ดนตรีครับเป็นคู่ครับ คู่อ่อนครับมาตรฐานขอบคุณแล้วครับที่การติดตามครับผม